คุณท็อปรู้สึกไงบ้างอะเอาเฉพาะประเด็นเรื่อง Win Process ก็ได้หรือจริงๆแล้วก็อีกหลากหลายประเด็นที่มันเกิดขึ้นน่ะเวลาเราเห็นข่าวแบบเนี้ยที่มันมีผลกระทบต่อต่อประชาชนน่ะ เรามักจะเห็นว่าประชาชนต้องเป็นคนรวมตัวชาวบ้านน่ะ
ใช่
ต้องรวมตัวกันแล้วก็ต่อสู้ด้วยตัวเองกัน อยู่เสมออยู่ร่ำไปเลยอะไอ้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 เรื่องอะไรอย่างนี้นี่ตัวคุณท็อปมองไง
มันวัดคุณค่าการเห็นคนเท่ากันแค่ไหนของแต่ละโครงสร้างเลยเนาะทั้งระดับในระบบราชการทั้งในรัฐบาลว่าคุณเห็นคุณค่าของความเป็นคน แค่ไหนเห็นคุณค่าสิทธิมนุษยชนแค่ไหนสิทธิที่เขาจะมีอากาศสะอาดในการหายใจสิทธิที่เขาจะมีน้ำ ไว้สำหรับบริโภคอุปโภคสิทธิในการที่เขาจะส่งลูกไปโรงเรียนโดยที่ไม่ต้องกลัวโรงเรียนจะปิดเพราะสารเคมีไหลเข้ามา ถ้าคิดบนฐานนี้ก่อนนะคุณไม่จำเป็นต้องลงไปดมควันกับชาวบ้านก็ได้แต่คุณสั่งการ เป็น action plan อย่างชัดเจนจนไม่อาจจะคิดเป็นอื่นได้ลงไปเลยว่าสิ่งที่จะทำจากนี้คืออะไรกรมควบคุมมลพิษคุณตรวจวัดคุณส่งค่าคุณประเมินผลคุณดูแล้วประชาชนได้รับผลกระทบยารักษาเป็นอะไรการรักษาอาการเป็นยังไงโรงพยาบาล stand standby พร้อมตรวจในเขตเท่าไหร่ งบไม่มีถ้าเกิดจะขนเบื้องต้นขนกองแรกคืออลูมิเนียม dross ออกก่อนเพื่อป้องกันไฟไหม้กองนี้ได้ไหม แล้วอันอื่นๆเนี่ยมาวางแผนขนในไตรมาสถัดไปถ้าต้องใช้งบเพิ่มก็ของงบมาตอนมาถึงสภาเนี่ยก็ไปว่ากันว่ามันต้องขนจริงๆเพราะมันเกิดเหตุแล้ว รวมไปถึงอยุธยาด้วย ที่เป็นเจ้าของเดียวกันแล้วคุณจะมีมาตรการป้องปรามยังไงเพื่อไม่ให้เหตุพวกนี้เกิดซ้ำในเคสใกล้เคียงกันว่าเฮ้ยถ้าต้องขนดูแล้วน่าจะลำบากกว่าเผาเลยดีกว่ารับโทษน้อยกว่าอะไรพวกนี้สมมตินะ คือ
อ่าโอเค
มันมันเป็น ภาพที่เห็นวันนี้มันมีอย่างเดียวคือ รัฐบาลและผู้มีอำนาจผมก็ไม่อยากจะพูดอะไรแบบ แรงๆนะแต่จริงๆนะมันคือ เราทำอะไรมาสะท้อนมาว่าตัวเราเป็นยังไงและเราเห็นใครเป็นยังไง ถ้าเราเห็นว่าแค่เราได้กลิ่นถังขยะแล้วเหม็นต้องอุดจมูกแล้วต้องเดินหนีคุณควรเข้าใจความรู้สึกของชาวบ้านที่เขาย้ายบ้านหนีไม่ได้ และคุณคือผู้ถืออำนาจที่ได้มาจากการที่คุณไปจับมือข้ามขั้ว เพื่อจะเป็นรัฐบาลให้ได้ตามที่คุณใฝ่ฝันคุณอยากจะพิสูจน์ผลงานแล้วคุณก็บอกว่าชาวบ้านเห็นงานของเรา แล้วจะรักเรากลับมาเองเนี่ย โอกาสของคุณอยู่เนี่ย ผมเนี่ยดึงคุณมาช่วยด้วยซ้ำแล้ววันนั้นเนี่ยผมไม่อยากจะได้ภาพผมไปเดินตามคุณเศรษฐานะผมผมก็ปล่อยเลยคุณเต็มที่เลยจะได้ไม่ต้องมีภาพผมไปไฟกับเขาจนไม่ได้แก้ปัญหาชาวบ้านนี่จากใจเลยนะถ้าผมไปตรงนั้นแล้วผมบอกเอ้ยอันนี้ไม่ใช่ท่านนายกต้องแบบนี้ แล้วคือแบบเขาแบบ
เออโอเค
คุณเต็มที่เลยคุณโชว์ฝีมือคุณเลย แล้วเนี่ยคือสิ่งที่คุณอยากจะพิสูจน์ให้ประชาชนอยากเลือกคุณในครั้งหน้าวะผมเนี่ยคู่แข่งคุณนะผมเปิดพื้นที่ให้คุณทำงานเต็มที่เลยนะ ถ้าผมจะเอาพื้นที่สื่อจะเอา airtime จริงๆนะผมไปยืนด่าคุณนายกตรงนั้นก็ได้ แต่เพื่ออะไรเพื่อให้ชาวบ้านเหม็นต่อ นี่มันจะเดือนแล้วอะเนี่ยคือฝีมือคุณเหรอที่บอกว่าทำงานเป็นรวดเร็วบริหารเก่งอะ อย่างน้อยคุณคิดถึงสิทธิมนุษยชนให้ได้ก่อนเถอะ